สวัสดีทุกท่านนะคะ พอดีเมื่อวานมีขัดข้องเทคนิคนิดหน่อยนะคะเนาะทำให้แอดอัดวิดีโอไม่ได้นะคะ เมื่อวานแอดทำคลิปเอาไว้นะคะในวันที่ 20 นะคะเนาะ มาเพิ่งจะมารู้นะคะว่าวิดีโอมันโดนตัดนะคะเนาะ ก็เลยทำให้แอดไม่ได้ลงคลิปฮานอยเมื่อวานในวันที่ 20 นะคะ แอดทำไว้เรียบร้อยนะคะแต่แอดจะ มาพูดถึงอันเก่านิดนึงเนาะ คือแอดไม่ได้ทำไปให้เพื่อนๆรับชมนะคะขออภัยด้วยนะคะ อ่ะมาดูย้อนหลังกันนะคะ ออกผลนะคะเนาะ พิเศษออกที่993นะคะข้างล่าง68นะคะเนาะ อันนี้แอดก็ ให้เด่นที่8นะคะลอง3นะวันนี้ เข้านะคะ เข้าชุดเด่นและชุดรองนะคะเนาะแอดขออภัยนะคะไม่ได้ลงให้กับเพื่อนๆเนาะ ส่วนในชุดนะคะมันจะมีอยู่ที่68นะคะเนาะ ส่วน93แอดไม่มีนะคะ ขออภัยนะคะเนาะ มาดูโซนต่อมาปกตินะคะ036ข้างล่าง56นะคะแอดให้เด่นที่6นะคะ รอง4เข้า6บน6ล่างนะคะส่วนชุดรองไม่มานะคะเนาะ ในชุดนะคะแอดมีที่6446เนาะขออภัยนะคะไปเลือกที่64เนาะ ไม่เลือกที่63ให้กับเพื่อนๆนะคะ ทำให้พลาดกันไปเนาะวันนี้เนาะ แย่ๆนะคะแย่ๆมาก นะคะขออภัยจริงๆ อ่ะมาดู VIP นะคะ041ข้างล่าง88นะคะ อ่ะ อันนี้แอดให้เด่นที่0นะคะ มาหลักร้อยนะคะเนาะ อ่ะ และรอง1มาหลักหน่วยนะคะเนาะวันนี้ ชุดวิ่งแอดเข้าทั้งหน่วยและร้อยนะคะ หลักร้อยและหลักหน่วยนะคะเนาะ ส่วนในชุดคู่นะคะ41แอดไม่มีนะคะ ขออภัยเนาะ อ่ะเมื่อวานแอดให้เพื่อนๆนะคะที่ 446688นะคะ แอดบอกว่าจะมีเบิ้ลนะคะเนาะ แต่ขออภัยนะคะแอดอัดคลิปวิดีโอไปแล้ว มันไม่ไปเด้งใน YouTube นะคะขออภัยเลยทำให้เพื่อนๆได้พลาดคลิป ที่แอดลงไปเมื่อวานนะคะขออภัยจริงๆนะ อันนี้แอดมาพูดย้อนหลังให้ฟังเฉยๆนะคะ เนาะเพื่อนๆนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ มา วันนี้เรา จะมารับชมในวันที่21นะคะเพราะวันที่20แอดมีปัญหานะคะในการลง YouTube เนาะเลยทำให้เพื่อนๆได้พลาดคลิปในวันที่20ไปนะคะเนาะ มาวันนี้เรามาเริ่มในวันที่21กันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเนาะ ขออภัยนะขัดข้องทางเทคนิคนะคะ แอดไม่ได้หายไปไหนนะคะเพื่อนๆ แอดลงคลิปให้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่ารู้สึกจะมีปัญหากับหยุดเนาะกับโทรศัพท์แอดเองแหละนะคะ ทำให้พลาดในการรับชมเนาะ วันนี้แอดจะให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้เลยนะคะในวันที่21กันเลยเนาะ ชุดแรกนะคะวันนี้เนาะ มาโซนนี้เลยนะคะ50นะคะ51 52 53 54 55 56 57นะคะ ขออภัย58และ59นะคะเนาะ โซนนี้นะคะโซนต่อมานะคะ42นะคะ40นะคะ43นะคะ44นะคะ47นะคะ และ49นะคะ อันนี้จะเป็นโซนนะคะเนาะโซนต่อมานะคะ62นะคะ64นะคะ65และ66นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ89นะคะ87นะคะ85นะคะ86นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ92นะคะ94นะคะ โซนต่อมานะคะ ขออภัยมีแล้วเนาะ26ขอที่28นะคะ29นะคะ ส่วนต่อมานะคะ20 21 75มีแล้วนะคะขออภัย แอดขออีกหนึ่งตัวก็คือ97นะคะ เนาะ และ เบิ้ลเบิ้ลนะคะวันนี้เบิ้ลเบิ้ล ท่านใดชอบเบิ้ลเบิ้ลเนาะ เบิ้ลเบิ้ลวันนี้น่ามีสิทธิ์จะมานะคะ แอดขอให้ติดเบิ้ลเบิ้ลอยู่ที่66นะคะ44นะคะ99นะคะ เบิ้ลเบิ้ลนะคะวันนี้เนาะ ท่านใดชอบนะคะเนาะ66 44 99เนาะ อันนี้จะเป็นชุดรวมนะคะ แอดไม่ได้ให้เพื่อนๆเลือกหมดนะคะเนาะ ไอตัวที่แอดจะให้เลือกก็อยู่ที่ชุดคัดนะคะเนาะ วันนี้แอดจะมาคัดเน้นๆนะคะ4ชุดเหมือนเดิมเนาะ ชุดคัดของแอดจะเป็นชุดฟันธงนะคะ มาดูชุดนี้ก่อน ชุดวิ่งนะคะ วิ่งแรกวันนี้นะคะจะติดอยู่ที่ เด่น6นะคะ รอง2นะคะ นี่จะเป็นพิเศษส่วนปกตินะคะจะเด่นอยู่ที่6นะคะ รองนะคะ2นะคะVIP นะคะ เด่นอยู่ที่4นะคะ รอง9นะคะ นี่เป็นแนวชุดนะคะเนาะ เด่น4รอง9นะคะเนาะจะเป็นแนวชุดเด่นนะคะวันนี้ นะคะ มาดูคัดพิเศษอันนี้เนาะ แอดจะคัดให้เพื่อนๆนะคะ ขอคัดแรกนะคะอยู่ที่92นะคะ94นะคะ67นะคะ69นะคะ66นะคะ62นะคะ42นะคะ และ86นะคะ89นะคะ ติดเบิ้ลๆนะคะก็คือ44นะคะ อ่ะแอดขออีกหนึ่งตัวก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอยู่ที่60นะคะ อ่ะ จะเป็นในชุดเลขนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันนะคะว่าเราจะเลือกชุดไหนกันนะคะเนาะ ขอเลือกชุดแรกอยู่ที่92นะคะ โซน66นะคะ62นะคะ และ94นะคะ และ42อ่ะวันนี้เราเลือกกันอยู่ที่92 94 66 62และ42นะคะเนาะวันนี้เนาะ ถ้าชอบนะคะ นะจัดกันไปเลยนะคะเนาะอ่ะวันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะ เพื่อนๆจะได้รับชมกันเนาะเสียเวลามามากแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปกันต่อไปเนาะที่ ลาว2และ3กันต่อจากคลิปฮานอยนะคะวันนี้แอดลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ